สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสาธิตนะครับวิธีการล้างทำความสะอาดเครื่อง Autoclave ยี่สิบสี่ ลิตรของยี่ห้อ Sturdy รุ่น SA สองห้าสอง F โดยวิธีการล้างทำความสะอาดเครื่องจะมีด้วยกัน สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือการระบายน้ำในถังเก็บน้ำตรงนี้ทิ้งนะครับ โดยการระบายน้ำนะครับเราจะทำในกรณีที่มีการใช้งานตัวน้ำที่อยู่ในถังพักเนี่ยครับติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับโดยเราสามารถทำการระบายน้ำทิ้งได้ง่ายก็คือโดยการที่เราจะนำสายน้ำตรงนี้เราทำการแกะตัวล็อกสายนี้ออกมานะครับ แล้วก็ตรงปลายสายตรงนี้นะครับจะมีลักษณะแบบเป็นรูระบายน้ำนะครับ ก็ให้เราเทน้ำไปยังที่ถังได้เลย ตัวน้ำก็จะไหลออกมาจากสายนะครับ ซึ่งตัวน้ำเนี่ยครับก็จะมาจากตรงถังเก็บน้ำตรงนี้นะครับไหลจากทางสายออกมาจากตรงนี้เลย เราก็จะทำการระบายน้ำนะครับ จนกว่าน้ำจะหมดจากถัง เมื่อน้ำหมดจากถังแล้ว เราก็จะทำการเติมน้ำเข้าไปในถังเก็บน้ำใหม่ ก็เป็นการใช้น้ำใหม่นะครับ ทดแทนน้ำเก่า หลังจากที่เราทำการเดนน้ำในถังเก็บน้ำนะครับ จนออกมาหมดแล้ว เราก็จะนำสายกลับเข้าไปยังล็อกเก็บไว้ที่เดิม เมื่อเราทำการล็อกสายเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะทำการเติมน้ำนะครับ ตัวน้ำใหม่เข้าไปยังถังเก็บน้ำเลย โดยขณะที่เราเติมน้ำนะครับให้สังเกตระดับน้ำในสายให้ระดับน้ำนะครับในสายตรงนี้อยู่ที่ระดับระหว่าง mini กับ max level ก็ถือว่าเรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำการปิดฝา อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำในการทำความสะอาดตัวเครื่อง Autoclave ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการล้างทำความสะอาดห้องนึ่ง โดยเราจะมีการใช้ตัวที่เป็นผงทำความสะอาดล้าง Autoclave ผงนี้เข้ามาใช้ในการล้างทำความสะอาด โดยเริ่มแรกนะครับ เราก็ทำการเปิดตู้ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดตู้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการนำตัวแผ่นรองนี้ออก เราจะสังเกตเห็นนะครับ ตัวขดลวดอยู่ โดยตัวผงนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการล้างตัวตะกัน หรือก็คือพวกบรรดาเศษสีขาวๆที่เกาะอยู่ที่ตามขดลวด เพื่อให้ตัวขดลวดไม่ได้มีตะกันตรงนี้มาเกาะ แล้วก็ทำให้เครื่องสะอาดนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติ โดยตัวผงจะใช้หนึ่งซองต่อห้องนึ่งที่มีขนาด สามสิบ ลิตร โดยตัวนี้ห้องนึ่งมีขนาด ยี่สิบสี่ ลิตร เราก็ใช้ได้แค่ซองเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัวเป็นห้องนึ่งขนาด สี่สิบ ลิตร เราก็จะใช้สองซอง โดยวิธีการล้างในขั้นตอนนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งกับเครื่อง Autoclave ขนาด สิบหก ลิตร ที่เป็นลักษณะตู้แบบนี้ รวมถึง Autoclave ขนาด ยี่สิบสี่ ลิตร แล้วก็ สี่สิบ ลิตร โดยเราทำการแกะซองผงตรงนี้ออกมา ตัวผงจะมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับ เราก็ทำการโปรยเข้าไปในห้องนึ่งได้เลย หลังจากที่เราทำการโปรยผงลงไปแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดวาล์วน้ำเพื่อให้น้ำจากถังเก็บน้ำนะครับ ไหลเข้ามา ท่วมขดลวดในห้องนึ่งตัวน้ำนะครับก็จะ ละลายตัวผงทำความสะอาดนะครับไปพร้อมกับน้ำเลยเราก็เปิดน้ำให้จนท่วมขดลวดเมื่อน้ำท่วมขดลวดจนมิดแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดวาล์วน้ำจากนั้นนะครับเราก็ทำการปิดประตูห้องนึ่งนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใส่ตัวอุปกรณ์หรือว่าตัวผ้าอะไรที่เราจะใช้ในการผ่าตัดเลยนะครับเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาด อย่างเดียวนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเปิดสวิตช์นะครับเพื่อเปิดให้เครื่องทำงานนะครับโดยการทำงานนะครับเราจะเซตในส่วนของเวลาฆ่าเชื้อนะครับ ที่สิบห้านาทีนะครับในส่วนโดยส่วนของเวลาอบแห้งนะครับเราจะเซตที่เป็นศูนย์เลย เพราะว่าเราจะเน้นใช้ในส่วนของ เวลาฆ่าเชื้อเพื่อให้ตัวผงนะครับทำความสะอาดที่ละลายอยู่กับน้ำนะครับทำการเซาะตัวตะกันต่างๆที่หุ้มขดลวดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเสร็จกระบวนการฆ่าเชื้อเสร็จตัวตะกันต่างๆมันก็จะหลุดออกจากตัวขดลวดนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องอบแห้งนะครับเมื่อเราเซตเวลาฆ่าเชื้อที่สิบห้านาทีแล้วปรับเวลาอบแห้งเป็นศูนย์แล้วก็เปิดเครื่องทำงานได้เลยครับ ตัวเครื่องก็จะแสดงฮีเตอร์นะครับขึ้นก็คือตอนนี้ตัวขดลวดก็จะเริ่มทำการต้มน้ำหลังจากจบกระบวนการแล้วนะครับตัวห้องนึ่งนะครับจะทำการระบายความดันรวมถึงน้ำแล้วก็ตะกันที่หลุดลอกออกมาถูกดันเก็บเข้าไปในถังเก็บน้ำนะครับจะสังเกตได้จากลักษณะของควันที่ออกมาก็คือทั้งความดันรวมถึงน้ำต่างๆแล้วก็ตะกันถูกดันผลักเข้ามาไว้ในตัวถังพักน้ำตรงนี้แล้วหลังจากที่น้ำจากห้องนึ่งแล้วก็รวมถึงตะกันนะครับถูกถ่ายมาเก็บเอาไว้ที่ถังพักน้ำเนี่ยเราก็จะทำการไขตัวน็อตตรงนี้ออกนะครับเพื่อทำการระบายน้ำจากถังพักออกมาด้านนอกโดยหลังจากที่เราทำการถอดน็อตตัวนี้ออกมาแล้วให้เราทำการเปิดวาล์วน้ำที่ด้านหน้าเครื่องนะครับตัวน้ำนะครับที่อยู่ในถังพักก็จะไหลออกมา ผ่านทางตรงช่องนี้เพื่อเป็นการระบายตัวน้ำแล้วก็ตะกันที่ปะปนออกมากับน้ำออกมา หลังจากที่น้ำออกมาจากถังพักจนหมดนะครับเราก็จะทำการเติมน้ำใหม่เข้าไปก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการแนะนำวิธีการทำความสะอาดเครื่อง Autoclave ก็ครั้งหน้าจะเป็นคลิปแนะนำ product ตัวไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกับทางช่อง YouTube ของบริษัท Best Equipment Center ได้ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ